สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนแอนนาเคลื่อนไหวอีกดีใจจะได้กลับไทยเคลียร์ปมหวยทิพย์หลังจากศาลออกหมายจับผู้ต้องหาสามคนในคดีหวยทิพย์หนึ่งในนั้นมีแอนนาพิธีกรรายการบันเทิงชื่อดังและยังเป็นเพื่อนสนิทของสาวแตงโมนิดาที่ตอนนี้อยู่ต่างประเทศและมีกำหนดกลับประเทศไทยในวันที่หกมิถุนายนนี้หลังจากที่เจ้าตัวป่วยกระทันหันล่าสุดแอนนาได้เคลื่อนไหวอีกครั้งผ่านทางเฟซบุ๊กส่วนตัวพร้อมกับโพสต์ข้อความว่าจะได้กลับบ้านแล้วดีใจพบกันในเผ็ดมันส์บันเทิงช่องแปดนะคะซึ่งเป็นรายการที่แอนนาเป็นพิธีกรอยู่คาดว่าเจ้าตัวจะออกมาชี้แจงทุกประเด็นผ่านรายการดังกล่าว
ท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ
ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ขอบคุณครับ